เลย
อันนี้คือแกงคั่ว
อ่ะแกงคั่วปู
แกงคั่วปู
อ่
ไข่
หน่อ
า
หน่อไม้ดอง
ไม้ดอง
ลองเลยไหมอันนี้พี่เบต้า
อยากบอกว่าหน่อไม้ดองที่นี่
ปลูกเอง
ไม่แบบ
ไม่แล้ว <laughs> ต้องมีที่ประมาณสามร้อยไร่อะไรอย่างนั้นนะ
ไม่ แต่แบบว่าที่เนี่ยเขาใส่ใจ เขาใส่ใจเขา
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
กลับมาพับกัน
บ
ะ
อีกครั้งกับดีเจซุปตา
กับเบต้าพาชิมครับผม
วันนี้เราพากันมาอยู่ที่ร้าน
งมงายบายยายกี
ไงบายเยกี
อ่านะครับ
เอ๊ะชื่อแปลกๆนะบางคนงมงาย
<laughs> เดี๋ยวก่อน
อยากรู้ไหมอยากรู้ไหม
อะไรคืองมงาย
อ่ะก่อนอื่นเลย
อืม
เออ
แนะนำเจ้าของร้านก่อนดีกว่า
อ่าสวัสดีครับอันนี้พี่กิ๊ก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านพี่สาวเราเอง
อ๋อนะครับ
อ่าพี่กิ๊กลูกสาวยายกี
เริ่มต้นของงมงายบายยายกีของเราเริ่มต้นมาจากอะไรบ้างครับพี่กิ๊ก
เออก็คือจริงๆอ่ะคุณแม่ชอบทำอาหารและคุณแม่เป็นคนทำอาหารที่รสชาติถูกปากคนส่วนใหญ่ไม่ใช้คำว่าอร่อยนะเพราะเราไม่รู้เนาะ
ครับ ครับ อ่า อ่า อ๋อ
ถูกปากคนส่วนใหญ่
ครับ
อ่า
อ่าก็เลย อยากสานฝันให้คุณแม่
ครับ
อ่าก็เลยเปิดร้านอาหาร
ครับ
แล้วก็ทำเล็กๆแล้วอยู่มาวันหนึ่งมันก็ไม่เล็ก
อ่า นี่นี่ นี่นี่เล็กอ๋อใช่
วันหนึ่งไม่เล็ก
<laughs> อยู่มาวันหนึ่งมันก็ไม่เล็กอืม
แอบตกใจนี่เล็กนั่นเหรอครับขนาดห้องรับรองเนี่ยสี่สิบคนนั่งได้นะ
ค่ะ ใช
ห้องรับร่องนี้เพิ่งมีนะแล้วขอโทษมีมีคาราโอเกะด้วย
อ๋อ เอาเพิ่งมี ใช่
แล้วร้องฟรีด้วย
อืม
อ่ะจริงป่ะฮะ
จริง
อ่าแล้วแต่แจ้แจ้งมาแจ้งมาแจ้งมาแจ้ง
อ่าถ้าแจ้งมาถ้ามาเป็น
อ๋อ
มา
หมู่คณะให้ร้องฟรีเลย
อ่า
ถ้าอย่างนั้นคือแล้วคืออ่าหมายถึงว่าที่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่กิ๊ก
อืม อ่าที่นี่จะเปิด
ครับ
อ่าสิบเอ็ดโมงเช้าค่ะปิดสี่ทุ่ม
ครับ เห็นด้านหน้ามีโซนคาเฟ่
มีค่ะคาเฟ่ก็จะเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึงหกโมงเย็น
อ๋อแสดงว่าตั้งแต่สิบอ๋อสิบเอ็ดโมงถึงหกโมงเย็นเนี่ยคือจะมีคาเฟ่
ค่ะ ค่ะ
มีคาเฟ่
คาเฟ่
ใช่มีก็
มีอาหารจานเดียว
อ่าใช่ค่ะ
อาหารจานเดียว
อ่าแต่ถ้าหลังจากหกโมงเย็นปิดครัวอาหารจานเดียว
อ่ะ
ค่ะใช่
ก็จะเป็นอาหารพวกนี้
เป็น à la
จาน
เลย
carte ค่ะ
เป็นอะเป็นราคาซึ่ง
แต่ à la carte นี่มีตลอดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึง
อ๋อ
ขอโทษ
ปิด
เหลาเหลานะครับ
แล้วจะบอกว่าจานใหญ่มากนะ
ใช่
จานใหญ่มากนะ
คือคุณเคยเห็นพวกเป่าฮงเป่าฮื้อนี่คุณต้องไปกินร้านเหลาเหลา
อ๋อ
ที่นี่มีครับ
อ๋อแสดงว่าที่นี่เป็นแนวอาหารไทย
ไทยจีน
ไทยจีน
จีน
อีสานได้หมด
อีสาน
โอ้ไทยจีนอีสานครบเลย
ครบเลยปลาร้าก็นัวนี่ลืมสั่งปลาร้ามาใช่ไหม
ครบ
เอาป่ะ
เอ้ยใช่เดี๋ยว
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวสั่งน้องมาได้อ๋ออันนี้
อ๋อมีอันนี้อันนี้หน่อยนึง
อ๋อปลาร้าก็เดี๋ยวพอพูดถึงปลาร้าแล้วทั้งแบบ
นี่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 
น้ำลาย
น้ำลายไหล
อยากจะบอกว่าเมื่อกี้กินกินแกงเห็ดมาแล้วอร่อยมาก
เออ
ใช่ไหมแล้วเห็ดพี่ปลูกเอง
เออ
หอม
นะ
อ่ะ
พี่ทำฟาร์มเห็ด
เห็ดก็ปลูกเองด้วย
อ่ะอ่ะ
เองใช
อาหารก็ทำเอง
่
ถ้าร้านไหนที่เบต้ามาถ่ายแปลว่าไม่ธรรมดา
ใช่
อ่าถ้างั้นถามก่อนคือมาที่นี่เนี่ยนอกจากจะได้ทานอาหารแล้ว
อืม
signature เลยที่คนจะต้องสั่งทานมีอะไรบ้างครับพี่กิ๊ก
อื จะบอกว่า
บนโต๊ะเลยอ่ะแนะนำ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างแล้วแต่สไตล์นะเจดเนาะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างจริงๆ
แต่ถามว่าเจดมาทุกรอบก็ปังแล้วแต่รอบแล้วแต่
แล้วแต่รอบ
ใช่
รอบใช่
อ๋อแต่คือเมนูที่เราเห็นอยู่นี่คือที่จริงทุกอย่างแนะนำเลยแล้วก็
ใช่ recommend
เมนูที่อันนี้พี่เปต้าเขาเลือกเมนูเองนะแสดงว่า
ที่พี่เปต้ากินบ่อยที่สุดคือ
คือกระเพาะปลา
กระเพาะปลาโ
กระเพาะปลา
ใช่แต่ก็ signature ของที่นี่จะเป็นแกงส้ม
หกระเพาะปลาที่นี่นะ
อ่ะตัวนี้ไหมฮะ
น้ำแกงส้มจะเคี่ยวประมาณ
โอ้ใช่
ใช่ป่ะอันนี้เหรอ
ลืมใช่ไหมไม่ใช่แกงส้ม
ไม่ใช่เออลืมสั่งแกงส้มแกงส้ม
อ๋อ
ใช่
สั่งมายังทันนะตอนนี้
ทาน
อ่ะ
น้องน้อง
ทาน
ได้ได้ได้
สั่งแกงส้มให้พี่หน่อยไข่ปลาริวกิว
ไข่ปลาเนาะไข่ปลาผักรวมจ้ะ
อันนี้สั่งสดๆเลยนะ
นี่เป็นไง สดๆเลยคุณผู้
อ่ะ
สดๆเลย
ชม
อันนี้คือแกงคั่ว
อ่ะแกงคั่วปู
แกงคั่วปู
อ่
ไข่
หน่อ
า
หน่อไม้ดอง
ไม้ดอง
ลองเลยไหมอันนี้พี่เบต้า
อยากบอกว่าหน่อไม้ดองที่นี่
ปลูกเอง
ไม่แบบ
ไม่แล้ว
ไม่ แต่แบบว่าที่เนี่ยเขาใส่ใจ
<laughs> ต้องมีที่ประมาณสามร้อยไร่อะไรอย่างนั้นนะ
เขาใส่ใจเขาไม่
อ๋อ
ไม่ใช้หน่อไม้ที่แบบว่าเปรี้ยวปรี๊ดอะไรอย่างนี้นะครับ
อ๋อ โอเค
รสชาติเขาสุดยอดมากแล้วคุณดูคุณดูความเข้มข้นของน้ำ
มา อ๋อ เออใช่แกงคั่วต้องแบบเนี้ยคือแบบ
นะฮะ
ใช่ใช่
น้ำต้องแบบดูข้นๆอ่ะ
พริกแกงอ่ะคุณต้อง
นะ
แต่พริกแกงพี่จะตำสูตรคุณแม่นะอันนี้
ดูพริกแกงอ่ะ
อ่า
นี่ไง
ก็สูตรมาตั้งแต่แม่เลยแม่ก็จะให้สูตรไว้ก่อนที่จะไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
สูตรใครสูตรมัน
อืม แสดงว่าเมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แบบคนมาแล้วก็ต้องสั่งทาน
อืม ก็ใช่ค่ะใช่
ปูเราใช้เป็นปูไข่
ปูไข่ที่
ปูไข่
ปูไข่
ร้านพี่จะใช้สี่ตัวโลนะ
ด้วย สี่ตัวโลอ๋อ
ใช่ที่อื่นเขาจะใช้ประมาณห้าตัวโลเนาะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
เออใช่ค่ะ
อืม
กำลังกิน
เป็นไงบ้างรสชาติ
โดนไหมโดน โดนแบบจริงๆหรือเฟก โอเค
ต่อหน้า ต่อหน้าเจ้าพ่อนี่เลย
<laughs>
ต่อหน้าปูต่อหน้าปู
ต่อหน้าปู่เลยต่อหน้าปู่เลย
จริง ยังต้องลอง
อืม
คือตัว ไอ้เนี่ย
ครับ
หน่อไม้อ่ะ
อ่าฮะ
ไม่เปรี้ยว
อ่า
ไม่เซียน
อ่า
เคยเจอปะเคี้ยวไปเจอ
เคยเจอเส้นเสี้ยนเคยมี
ใช่
เซียน
เคยมีอ่าเข้าใจเข้าใจใช่
ใช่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 
แล้วพริกแกงกลมอ่ะเขาเรียกว่ากลม
เข้มข้นอืมกลมกล่อมจะมีอยู่เมนูหนึ่งที่แบบพอยกมาปุ๊บเนี่ยผมกลืนน้ำลายเอือกเลย
ต้องให้เบต้าอธิบาย
นั่นคือ
นั่นคือ
แกงเห็ดนี่เลย
อ่ะผมให้คุณชิม
อ๋อ
อ่ะ
ลองก่อนเลยลองก่อนเลย
เพราะผมชิมมาแล้ว
ใช่คืออันนี้คือบอกว่าอ่าเป็นแกงเห็ดที่ใส่เห็ดกี่อย่างฮะอันนี้
อ่ะอ่ะ อันนี้จะมีเห็ดอ่าที่พี่ปลูกเองจะมีสามเห็ดจะ
อ่ะ
ก็คือมีเห็ดนาง
มีเห็ดเห็ดนางฟ้าเห็ดนางลมหลวงแล้วก็เห็ดภูฐานนี่แหละ
นางฟ้า อ่
อ๋อ
แล้วก็อันนี้เพิ่มเห็ดฟางมาด้วย
า เออมีมีเห็ด
อ๋อ
อ่าแต่
หูหนูไหม
ไม่มีไม่มีเพราะว่าพี่ไม่ปลูก
โอ้ผมชอบเห็ดหูหนูนะ
อ๋อ
<laughs> แล้วแต่อีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆพี่เขาปลูกสามอย่างนี้ก็เยอะแล้วนะ
ไม่ไม่แล้วก็พอดีจะมี
ไออร่อย
จะมี signature อีกอย่างคือแกงเห็ดเผาะ
เออ อ่ะ แกงเห็ดเพาะ
เออเออเออใช่
อันนั้นอ่ะ อ่าแต่อันนั้นอ่ะถ้าเป็นเห็ดเผาะก็จะอีกรสชาติหนึ่งเพราะพี่จะใส่เป็นหน่อไม้อัน
อ๋อ
อื
นั้นจะนัวกว่าแต่
อ๋อ
ม
ถ้าอันเนี้ยแกงเห็ดพวกเนี้ยมันก็จะละมุนเลยใส่ฟักทองก็จะคนละแนว
คือถ้าเป็นแกงเห็ดเผาะกินเข้าไปอ่ะมันจะมีกลิ่นใบ
อืม
ปลาร้าพี่เป็นไงปลาร้าพี่ดีไหม
ยะนางนำ ปลาร้า
คือแบบกินเข้าไปที่แบบขึ้นตรงนี้เลยอ่ะ
อืม
เออขึ้นมาแล้วแบบนัวอืม
ใช่ไหม มันหอมหอม
คือนี่อะไรภูมิแพ้
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
รสชาติ
โอ
เนี่ย
รสชาติ
เค
มันหอมมันเค็มกำลังดี
มันหอมเค็มกำลังดี
อืม
ปลาร้าบางที่คือเหม็นตุปลาร้าบางที่คือเค็มเหมือนกินเกลือเลย
อืม ปลาร้าที่ทำเองได้ไหมฮะ
ลงตัวไม่ไม่
สูตรสูตร
อ๋อสูตร
ไม่
สูตรค่ะ
อ่ะเรามาที่เมนูต่อไปนะครับผมกับด้านหน้าผมเลยพี่ปีต้าลองชิมหน่อยปลาทูฉู่ฉี่
ฉูฉี่
จะบอกว่าปลาทูเนี่ยต้องเป็นปลาทูบ้านเราด้วยนะ
ใช่ใช่
คือปลา
หน้างอคอหัก
ไม่ใช่สิอันนั้นแม่
ไม่ใช่ของบ้านเรา
อันนั้นแม่
กอง
อ่า
กองอันนั้นเป็นปลาทูนึ่ง
อืม
นี่กำลังงง
ใช่ใช่
อันนี้ต้องเป็น
อยู่นี่กำลังงงอยู่
ปลาทูสด
ต้องเป็นปลาทูสดต้องหน้าเลือดเชิดหยิ่ง
อืม
อ่าจะเป็นปลาทูสมุทรสาครหรือมาชู
ใช่
แล้วที่สำคัญต้องตัวเล็กนะครับ
อ่าปลาทูมหาชัย
ใช่ตัวใหญ่ไม่อร่อยเนื้อมัน
เนื้อก็จะแบบมัน
ใช่
จะแน่นไปใช่ไหม
เขาเรียกว่าปลาทูปักจิ้งจก
ๆอ๋อ
นะฮะ จะอยู่ที่บริเวณปากอ่าวไทยซึ่งมันเป็นดอนทรายนะครับ
<laughs> ขนาดนั้นเลย
อันอันนี้ไม่
จริงๆจริงๆแล้วแล้วมันจะทำว่า
อันนี้ไม่รู้ถูกปากหรือเปล่านะ
แต่แต่ดูแล้วแบบน่า
เชื่อเชื่อผมดิ
เนื้อน่าจะมันแล้วก็อร่อยเพราะมันดูตัวใหญ่
คือพริกแกงที่นี่อร่อยเพราะฉะนั้นเอามาชูชีพต้องอร่อย
อืม อืมใช่ใช่ดูสีพริกแกงแล้วแบบกลืนน้ำลายตามเอาเป็นไงบ้าง
ได้ไหม
รสชาติของพริกแกงเออพริกแกงฉู่ฉี่กับตัวตัวปลาทู
บอกให้ ปลาทูมองข้ามไม่ได้เลยพริกแกงชนะเลิศ
พริกแกง <laughs>
พริกแกงชนะเลิศเพราะฉะนั้น
ไป เออ
คุณจะเอาปลาอะไรมาใส่ก็แล้วแต่
เออ
จะมันได้หลายเมนูเพราะ
มันอร่อยอยู่แล้วแต่มันมาก
มาที่เมนูต่อไปครับเมนูด้านนี้อันนี้คือ
อ่าผัดหมี่กระเฉดกุ้งค่ะ
ผัดหมี่กระเฉดกุ้งนะครับผมอันนี้ของเราพิเศษกว่ายังไงบ้างฮะ
ค่ะ ต้องคนๆแล้วล่ะพี่ว่าเออใช่ใช่จะได้นัวนัวทานข้างล่างจะได้ฉ่ำ
คนก่อนนะครับอ่า อืม
นะครับ
ๆไม่เหมือน
หัวกะทิ
ไม่เหมือน
ที่อื่นใช่ไหม
หางกะทิมันมัน
ไม่เหมือนที่อื่น
อะไร
หมี่กระเฉด
ทำ อ่าใช่แล้วมี
อืมข้ามข้าม
อ่ามันทำ
ซอสก็ไม่เหมือน
ซอสไม่เหมือนด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าที่อื่นเนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้น้ำพริกเผาเนาะพี่ก็ไม่รู้นะแต่ที่
ใช่
อืม
สูตรใครสูตรมัน
นี่ อ่าสูตรใครสูตรมันแต่ที่นี่เชฟพี่เขาจะใช้ซอสสูตรพิเศษของเขาอะปั่นมาแล้วก็เพื่อจะมาผัดเมนูนี้ไม่
ไม่บอกด้วยว่าอะไร
ผมจะบอกว่าผมเป็นคนที่ชอบกินหมี่กระเฉดมาก
บอกแล้ว หอมไหม ค่ะ
หนึ่งเมนูไปที่ร้านเนี่ยต้องสั่งแต่จะบอกว่าอันนี้ไม่เหมือนที่ร้านอื่นจริงๆนะฮะ
อืม อืม
ความมันความอร่อยอ่ะมันความฉ่ำอืม
ตั้งไว้ตรงเนี้ย
ตั้งนานแล้ว
ครึ่งชั่วโมงกว่า
จริงตั้งไว้ตั้งนานแล้วยัง
<laughs>
นุ่มขนาดเนี้ย
อร่อยอยู่เลยยังฉ่ำอยู่เลย
อืม
นะฮะสั่งได้กับหมี่กระเฉดกุ้งใช่ไหมฮะอ่ะตรงด้านนี้คือ
ค่ะ อันนี้อ่าวุ้นเส้นวุ้นเส้นชะอมกุ้งค่ะ
วุ้นเส้นชมกุ้งนะครับผม
ค่ะก็จะคล้ายๆสามเหม็นนะแต่ที่ร้าน
นะครับแบบสามเหม็ง
ที่ร้านไม่ถึงกับสามเหม็น
เราไม่ใส่สตอ
ใช่เราเหม็นพอดีพอดี
อ๋อ <laughs> เอาจริงๆอ่ะ
<laughs>
<laughs> เหม็นพอดี
มาดูกัน
แต่มันหอมชะอมนะ
พอดี ใช่คือพี่อยากให้กลิ่นชะอมมันไอ้นี่อ่ะ
อ่ะเออถ้ากลิ่นชะอมออกมาเลย
ค่ะ
โหแต่พริกแกงที่เนี่ย the best จริงๆ
แล้วก็จะใส่อ่ากระเทียมดองกับน้ำกระเทียม
ชอบอ่ะ เนี่ยแหละ
อืม
ดองซึ่งเป็นกระเทียมดองสูตรพิเศษที่เจติดใจมาก
นี่ไงผมติดใจถึงขนาดว่าผม
มันได้ความหวาน
เอามากินเล่น
เอามากินเล่นน่ะ
มันได้ความหวานของน้ำกระเทียมดองแล้วก็มันไปเข้าเนื้อกับวุ้นเส้นพอดี
ๆใช่ ใช่ใช่
แล้วมันได้ใบมะกรูดมาตัด
แล้ววุ้นเส้นพี่ก็วุ้นเส้นพิเศษเนาะ
อื
อ๋อ
เออเป็นเป็นวุ้นเส้นยี่ห้อพิเศษที่ใช้แล้วมันจะเหนียวหนึบมันจะไม่อืดอ่ะ
ม
อ๋อ
ไม่อืดเห็นไหม
อืมมันจะไม่อืดครับ
นี่คือเขาใส่ใจทุกวัตถุดิบจริงๆนะที่เอามาทำ
ใช่ก็
ลองผิดลองถูกมาเยอะมาก
เนาะอ่ะมาที่เมนูนี้
ใช่เพราะพี่นักชิมด้วย
เมนูที่มีชื่อว่า
ยำสองใจ
ยำสองใจ
อุ้ยหากใจเธอมีสองใจก็คง
อันเลย
แล้วก็เราไม่แก้
ลองก่อนลองก่อน ไม่
ปกไม่กำลังคิดว่าปกติมันร้องแต่เพลงเจ็บใจดังไฟถึงตัวอ่ะ
ไม่แก้ด้วย
เพราะว่าอันเนี้ยคือเหมือนถ้าแบบลูกค้าเลือกไม่ถูกไงเออสองจิตสองใจฉันจะกินไข่ปูไข่แมงดาดิเอาไปทั้งสองใจเลย
อ่ะ อันนี้คือจะมีทั้งไข่ปู
ไข่ปูไข่แมงดา
และไข่แมงดา
และไข่แมงดาด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับผมขออนุญาตกินกินไข่ตัวเอง
อ๋อ
เฮ้ย
อ่าเลย
วันนี้ยังติดใจบุญเส้นอยู่เลยเนี่ยบุญเส้นดีมาก
<laughs> เอาทิชชู่มาทิชชู่มาเจ็ดเอาทิชชู่มา
และนี่คือยำสองใจจะบอกว่านัวมากเพราะว่ารสชาติแบบว่ายำกำลังดีพร้อมกับความมันของไข่ปู
ใช่
มันมาก
ทะเล
ใช่ใช่
มันมากรวมถึงไข่แมงดา
แมงดาใช่
นะฮะอร่อยจริงนะครับผมอ่ะเรามาที่เมนูต่อไปนะครับผมอันนี้
ค่ะ
อ่ะมาพอดีเลยอ่
เป็น อ๋อ
signature อันนี้เป็นเมนู
าอันนี้
signature ของที่ร้านนะคะ
โอ้โห
บอกเลยว่าถ้ามามหาชัยไม่กินอันนี้นะพลาดเราคนทะเล
ใช่แล้วมางมงายไม่ไม่สั่งแกงส้มถือว่าพลาด
อือหือ
อันนี้เป็นแกงส้มไข่ปลา
พี่ไม่ต้องลองแล้ว
พี่โดนป้าย
พอลองมาแล้ว
ร้านพี่สาวเราเองเราไม่อยากจะคุย
ยาไปนานแล้ว ใช่
คุณกินไปได้เลย
โอ้แล้วไข่ปลา
คุณจะได้กลิ่นกะปิวิ่งมาก่อนเลยไหม
ไข่ปลาเนี่ยตักมาจากสี่เม็ดคือเต็มช้อนแล้วนะสี่ลูก
เอ้าไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่มาก
ไซส์เล็กพี่ไม่ซื้อ
ขอโทษ
อ๋อ
ไซส์อย่ามาคุยอย่ามาคุยที่นี่นะ
แล้วคือที่เห็นเนี่ยคือ
คือเป็นอย่างนี้ทุกทุกไอ้นี่ด้วยนะ
ความความข้น
อ่ะแล้วคุณดูไข่นะถ้าคนต้มไม่เป็นต้มไข่สุก
ความข้น
ใช
ไม่อร่อย่
จริง
ไข่ต้องเป็นยางมะตูมหน่อยหนึ่งอ่ากัดแล้วแตกโป๊ะ
แต่แต่ที่ร้านที่ร้านจะจะไข่จะเป็นยางมะตูมถ้าลูกค้าทานสุกต้องแจ้งนะคะ
อืมจ้าทานสุกต้องแจ้งนะครับ
ค่ะ
ผมชอบความหนึบของไข่ปลาริวกิวพร้อมกับความข้นของน้ำแกงส้มที่ต้องบอกว่าข้นมาก
อื ม
ค่ะ
ข้นมากนัวมากอันนี้ก็สูตรของพี่กิ๊กเอง
ก็พี่พี่เคี่ยวข้ามวันข้ามคืน <laughs> ใช่ใช่
อ๋อ
คุณสังเกตไหมใส่ปากเข้าไปคุณจะได้รสเค็มก่อน
สุดยอด ถูก
แต่พอคุณกลืนเปรี้ยววิ่งแซงเฉยเลย
ใช่แล้วมันจะได้ความนัวของความเข้มออกความเข้มข้นความเข้มข้นของ
อ่าเข้มข้นไง
ของน้ำแกงส้ม
เปรี้ยวเค็มหวานครบ
ใช่ ใช่
อ่ะเรามาที่เมนูต่อไปกับเมนูนี้ทอดมัน
ง่ายง่ายง่าย
ทอดมัน
อ่ะคุณลองตัก
ง่ายแต่ได้ใจ
ง่ายๆแต่ก็ไม่ธรรมดา
ง่ายง่ายแต่ไม่ธรรมดาผมบอก
เอาไปทางนู้นเลยอ่ะลองดู
อ่ะ
อ่ะ
ให้คุณหนึ่งชิ้นให้คุณหนึ่งชิ้น
น้ำจิ้มด้วย น้ำจิ้มด้วย
อ่ะลองไม่ต้องจิ้มก่อนก็ได้
อ่ะไม่ต้องจิ้ม
อ่ะเราไม่ต้องจิ้ม
ลองไม่ต้องจิ้มก่อน
โอ้นี่คือต้องให้ลองตอนตอนไม่ต้องจิ้ม
ทานเล่นๆก่อน แต่ของที่ร้านจะเป็นทอดมันปลาอินทรีนะคะเพราะคนมหาชัยจะทานทอดมันปลา
ครับ
ชอบติดปลาใช่บางคนเขาแบบว่าหาทอดมันปลากรายทอดมันปลากราย
อินทรี ใช่ทุกคนจะบอกว่า ทอดมันปลากายต้องแจ้งก่อนว่าที่ร้านเป็นทอดมันปลาอินทรี
ที่นี่กลายเป็นปลาอินทรีนะ
อืม
เพราะว่าคนมหาชัยต้องปลาอินทรีนวดนวดหนึบหนึบ
ชอบกินปลาอินทรี แล้วนวดนะทำไงรู้ไหม
ฟาดฟาดเออ
ตำ ตอนพี่นัทตำอ่ะ
ตำ
ยกคกยกสากอ่ะคกต้องลอยตามขึ้นมาเลยนะ
<laughs>
เออ
เป็นไง
มันแล้วมันก็ไม่ได้เผ็ดพริกแกงหรืออะไรนะก็คือทานเล่นได้อะไร
ไปไปซื้อแล้วมันอร่อย ถูกต้องไม่ใส่พริกแกงมาก
อืม
พริกแกงกำลังพอดีอ่ะมาที่เมนู
ได้เงี้ย อ่ะ
เนื้อแน่น
สุดท้ายกับเมนูอาหารจีนบ้างอันนี้คือ
ต่อไป
เหลาเหลาเลยอันนี้
อันนี้จะเป็น
ต่อฮื้อ
เป่าฮื้อคะน้าฮ่องกงค่ะ
เป่าฮื้อ คณะฮ่องกง
ค่ะแต่นี่อยู่สักพักหนึ่งแล้วอ่ะ
เวลาทานคือแบบแล้วแต่แบบแล้วแต่ชอบเลยใช่ไหมว่าจะตักอะไรก่อน
ใช่ใช่แนะนำให้ทานเห็ดหอมใช่ไหมเจ
ใช่เห็ดหอมร้านนี้ก็ไม่ธรรมดา
ด ไม่มีอะไรธรรมดาสักอย่าง
เออจริงๆเอาพูดไป
<laughs>
พูดไปเหมือนแหลเอาจริง คุณต้องยืนเห็ดหอม
อืมไข่หอมหอมมาก
หอมอ่ะแม่แม่กำลังจะพูดเลยว่าเดี๋ยวบอกว่าเห็ดหอมหอมมาก
เห็นไหม อืม
กัดไปแล้วแบบความหอมมันขึ้นมาเลยนะ
ขอโทษนี่ ถ้าไปภัตตาคารคุณจานนี้คุณโดนไม่ต่ำกว่าพันสอง
ที่นี่ไม่ถึงมีไม่ถึงห้าร้อยก็มีทอนห้าร้อยนี่มีทอนนะคะที่นี่
นี่นี่นี่ไม่ถึงห้าร้อยก็มีทอน แม่
คุณบางบาง texture ที่กัดอะ รู้สึกกัดเห็ดหอมไปแล้วแบบเหมือนกินปลาแซลมอนมากเลยอะเพราะมันมันนุ่มๆอะ
เขาเขาเขาตุ๋นนานมากเขาตุ๋นนาน
เขาตุ๋นนานอืม
เอาแค่ว่าคุณใส่ปากคุณจะได้กลิ่นของเหล้าจีนเครื่องปรุงต่างๆที่รู้สึกเหมือนเรานั่งกินอยู่ในภัตตาคารเยาวราชเลยอะ
มาก เนี่ยแล้วทุกอย่างที่นี่เยาวราชหมด สั่งจากเยาวราชหมด
อืม
เป๊ะ
อันนี้ก็เด็ดนี่คือ
อืม เป่าฮื้อแผ่น
เป่าฮื้อแผ่น
ใช่ค่ะ
หนึบหนึบมาก
ไม่ใช่แบบใช้ไม่ใช่แบบเป่าฮื้อกระป๋องทุกถูกนะจ๊ะไม่ใช่นะจ๊ะ
อืม
อืมหนึบมากหนึบมาก
อืม
เมนูเมนูนี้เด็ดอ่ะง่ายๆเลยมาที่นี่เนี่ยได้ทานอาหารอร่อยๆแน่นอนทั้งไทยจีนและอีสานนะครับผมรวมถึงนะครับแต่ที่บอกว่าเรามีห้องคาราโอเกะบริการห้องคาราโอเกะที่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงฮะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ห้องคาราโอเกะก็แล้วแต่ลูกค้าจองเลยค่ะตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึงสี่ทุ่มถ้าจะเกินสี่ทุ่มก็แจ้งทางร้านได้ค่ะ
อ๋อเห็นบอกว่านั่งได้ถึงสี่สิบคน
อ่ารับได้สี่สิบคนค่ะจริงๆอ่ะได้ถึงห้าสิบเลยแต่ถ้าสี่สิบกำลังดี
กำลังดีสบาย
ค่ะสบาย
แล้วถ้าถ้ายังไงถึงถึงได้ใช้ฟรี
ถ้าได้ยังไงถึงใช้ฟรีก็อาจจะโปรโมชั่นอะไร
ก็ต้องเหมาห้องไง
แล้วมีเสียตังค์ไหมถ้าถ้าเกิดเป็นแบบเสียตังค์
อย่างเงี้ยค่ะ ปกติปกติเลยนะคะอันนี้ก็คือจะมีค่าบริการ
ไม่งั้นเดี๋ยวผมมาสั่งข้าวจานเดียวผมนั่งร้องเพลงยันอันนั้นไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะคือจริงๆปกติค่าห้องคาราโอเกะพี่อ่ะคือสี่ชั่วโมงแรก หนึ่งพันบาท
อ่
อ่
ชั่วโมง
า
า
ต่อไปชั่วโมงละสองร้อยบาท
อ่า
ครับ
แต่ก็อาจจะอยู่ที่ว่าเออลูกค้าขอโปรโมชั่นพิเศษอาจจะแบบมีทานเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ก็อาจจะ
อ่ามาจากเบ
อ๋อ
ฟรี
ต้าอะไรอย่าง
อ่
อ๋
นี้
า
อ
มาจัดเลี้ยงมาวันเกิดมีโปรโมท
ให้พี่นิดหน่อยเออใช่
ผมก็เลยจะบอกเลยว่าเหมาะกับการจัดเลี้ยงวันเกิดงานเลี้ยง่รับปริญญาเอ่อ
ใช ออฟฟิศอะไร
คุณ
สัมมนา
อย่างเงี้ย
เขาจัดประชุม
ออฟฟิศ
เออ
สัมมนากันก็มีนะ
ใช่ใช่
อาจารย์ก็เลยบอกกับสัมมนาได้เลย
อ่า
ใช่
ที่สำคัญทานอาหารอิ่มแล้วอย่าลืมแวะไปแวะไหว้ปู่ได้
ไปไปจุดธูปไปขอเลขเลิกอะไรเฮงกันมาแล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs> แต่ห้ามอย่างเดียวห้าม
ไม่อยากจะคุย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ห้ามมาแบบ
มาไม่ต้องมาทรงเจ้าเข้าผีไม่ต้องนะ
เรื่องเลขอย่างเดียวเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าจะมาขอเรื่องงาน
อ่
เออ
แล้วก็จะมาแบบมาแอบเอานู่นนี่นั่นมาวาง
า
อ๋
มา
กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อใช่ก็บอกว่าสำหรับใครที่มาช่วงแบบลอยกระทงมีบริการแบบว่าลอยกระทงด้วย
ใช่ค่ะแต่ว่าต้องสำรองใช่ล่วงหน้าเพราะว่าจะ
นะฮะ จองเนาะเพราะว่าโต๊ะก็จะเต็มนะครับผม
เพราะตอนนั้นนะบรรยากาศจะดีมาก
เป็นโต๊ะเต็ม
อ่า
ใช่
เย็นสบาย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้พี่กิ๊กแบบว่าฝากร้านอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
อ่ะครับ
ค่ะ
ของเราเปิดกี่โมงเพจของเราชื่ออะไรเบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับผม
ได้ได้ค่ะได้ค่ะก็เออฝากร้านงมงาย by เยกีนะคะเออเบอร์โทรศัพท์ก็ติดต่อคุณกิ๊กได้เลยนะคะศูนย์ หก สาม สี่ หก ห้า สี่ เก้า สี่ เก้าค่ะ
ครับเดี๋ยวขึ้นข้างล่างไว้ให้ด้วย
ร้านเปิด ร้านเปิดบริการตั้งแต่เอ่อสิบเอ็ดโมงเช้านะคะปิดสี่ทุ่มค่ะก็จะอยู่เส้นสาลินแถวนิคมอุตสาหกรรมแถวหมู่บ้านสาลิ
อืม
ก็ก็คือวิ่งมาจากวัดเจดก็ได้เขาเรียกว่าเจษฎาวิถีโค
นค่ะ วัดเจดเราจะอยู่ซ้ายมือ
อ่า
ขาม
อ่า
ก็จะ
อ่าก่อน
ค่ะ
อยู่ซ้ายมือก่อนถึงสาลินนะ
ถึงหมู่บ้านสาลิน
ใช
ฮะถ้าเกิดมา
อ่า
่
จากทางอ่าทางอีกทางหนึ่ง
มาจากสาลินก็เคยหลุดหมู่บ้านสาลินมาก็อยู่ขวา
อ่า
อยู่ขวา
มือเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะโทรอ่าหรือจะเข้าไปดูในเพจงมงาย
มือ ง่ายๆหรือว่า search มาก็ได้
by ยายกีได้เลยค่ะ
ครับ
ครับ
ทักเข้าไปถามเมนูอาหารถามทางหรือถามรายละเอียดจอง
จองห้อง
อ่า
ห้องได้หมดค่ะ
จองคาราโอเกะครับ
ก็คือกิ๊กเป็นแอดมินด้วยเอง
ได้หมด อ๋อตอบเองด้วย
อ่าตอบเองด้วย
ติดต่อได้เลยโทรศัพท์รับเองหมดค่ะ
นี่ทั้ง ทั้งปลูกปลูกเห็ดเองรับโทรศัพท์เองแอดมินเอง
<laughs> ทุกอย่างเองนักเลงพอ
ขยันมาก
บอกมาจากเบต้าดูแลเป็นอย่างดีบอกเลย
<laughs> ใช
อ่า
่ใช่ใช่
อ่าพี่น้องพี่กิ๊กหมดทุกคนเลย
อ่
ได้
มาจากเพจ
า
ได้ได้
เบต้าเนี่ย
ต้องบอกว่าฝากไว้ด้วยแล้วกันกับงมงายบายยายกีนะครับผมต้องบอกว่าอาหารไทยจีนอีสานเด็ดจริงที่นี่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมแล้ววันนี้ต้องขอบคุณด้วยครับสำหรับ
ค่ะ
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับขอบคุณหน้าหล่อๆสวยๆจากฟิออร่าคลินิกครับแล้วก็แว่นตาสวยๆนี่นะครับ
ฟิโอลาคลินิก ครับ
จากคลินิกแว่นตาชุมชนครับริมคลองทหารเรือปากซอยบ้านเช่าครับ
ครับ
ขอบคุณห้างน้ำพุพลาซ่าห้างสรรพสินค้าของชาวมหาชัยร้านงมงายบายากีนี่
ค่
อ่าที่นี่เอง
หนึ่งในผู้สนับสนุนของ
ะ
นะครับขอบคุณด้วยครับ
เราด้วยนะครับอยากทานอาหารอร่อยมาที่งมงายบายากีครับขอบคุณปอโตชิโน่ครับสุดยอดริมมอริมถนนพระรามสองครับขอบคุณร้านน้องมะแหม่มนะฮะร้านแจ่วฮ้อนในซอยเทศบาลแปดขอบคุณโคตรแซ่บริมคลองก๋วยเตี๋ยวริมคลอง เทพกาญจนานะฮะขอบคุณร้านนกนุ่นครับซีฟู้ดครับตลาดทะเลไทยขอบคุณตองเก้าด้วย
อ่า ครับ
ร้าน
ส่วนอินทผลัมกับพี่สุที่เพชรบุรีครับผม
สวนอินทผลัมพิสุเพชรบุรี นะครับสำหรับวันนี้
ขอบคุณมากๆขอบคุณพี่กิ๊ก
ไปก่อนแล้วขอบคุณพี่ พี่กิ๊กด้วย
ขอบคุณมากมาก
มากๆนะครับผม
นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กับร้านงมงายใบยากีฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคือแล้วคืออ่าหมายถึงว่าที่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่กิ๊ก
อืม อ่าที่นี่จะเปิด
ครับ
อ่าสิบเอ็ดโมงเช้าค่ะปิดสี่ทุ่ม
ครับ เห็นด้านหน้ามีโซนคาเฟ่
มีค่ะ คาเฟ่ก็จะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึง หกโมงเย็น
อ๋อแสดงว่าตั้งแต่สิบอ๋อสิบเอ็ดโมงถึงหกโมงเย็นเนี่ยคือจะมีคาเฟ่
ค่ะ ค่ะ
มีคาเฟ่
คาเฟ่
ใช่มีก็
มีอาหารจานเดียว
อ่าใช่ค่ะ
อาจานเดียว
อ่าแต่ถ้าหลังจากหกโมงเย็นปิดครัวอาหารจานเดียว
อ่ะ
ค่ะใช่
ก็จะเป็นอาหารพวกนี้
เป็น à la
จาน
เลย
carte ค่ะ
เป็นอะเป็นราคาซึ่ง
แต่ à la carte นี่มีตลอด